ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเล่นเกม Santhai นะ Santhai mobile เพิ่งเริ่มเล่นเหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงนะ ตอนนี้นะคะเราก็มีภารกิจ หาไม้นะ แต่ว่าถ้าเป็นของ iPhone น่ะ ของพวก iOS อะจะเป็นภาษาไทยนะ แต่ว่าของเราอะเป็น Android ก็เลยต้อง เป็นภาษาอังกฤษ ไม่รู้ว่ามันต้องไปตั้งค่าตรงไหนเหมือนกัน อันนี้ก็จะมีกระเป๋าอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์เครื่องมือของเรานะ เมื่อกี้ไปซื้อขวานมา1อัน ในราคา 500 บาท เดี๋ยวเราไปหาต้นไม้กันก่อน อันนี้ก็เก็บได้เลยนะ เก็บไว้กิน เก็บไว้ขายได้ โดยที่มันจะเป็นอาหาร แล้วก็ คลิกที่รูปมือตรงนี้ เนี่ย ดูสังเกตว่าหลอด สีแดงอ่ะ มันจะเพิ่มขึ้นเป็นหลอดเลือด เดี๋ยวเราจะไปหาต้นไม้กัน เก็บได้ทุกอันนะ เห็ดกินได้ขายได้ นี่ขวานมันก็แบบใช้ตี แต่ว่าเอาไปตัดต้นไม้จะดีกว่า เนี่ยเห็นไหมมันจะขึ้นว่าทีต้นไม้แล้วก็สับๆไป แล้วก็สังเกตนะว่าพลังของเราอ่ะจะเป็นหลอดสีเทา แล้วก็ หลอดอาหารจะเป็นหลอดสีเหลือง เวลา ถ้าหลอดสีเหลืองหมดอ่ะ เราก็คลิกที่รูปมือในกระเป๋าของเราเมื่อกี้จะกินเห็ดก็ได้ หรือว่าจะกินเป็นผลไม้ก็ได้นะ เก็บไม้ก่อน เก็บไม้ก่อน ที่มันเป็นรูปประตูแบบนี้เราสามารถคลิกเข้าไปมันก็จะเป็นถ้ำ ว้าย หมูป่ามาแล้ว แต่ตอนนี้เราสู้กับหมูป่าไม่ได้ เพราะว่าตัวเรายังไม่แข็งแกร่ง เรายังไม่มีเสื้อเกราะนะ มีแค่ผ้าปิดจมูกกับเสื้อ เราก็ต้องหนีมันก่อน นี่เห็นไหม หลบอยู่ตรงนี้ เราจะไปช่วยทหารตีก็ได้ นี่ไง นี่ไง ช่วยตี เฮ้ย เราช่วยตีได้ นี่แล้วก็ช่วยเขาตีไป แล้วก็ เขาก็ได้มีดเห็นไหม ก็จะได้มีด ได้กระดูก ได้ หนังสัตว์ แล้วก็ได้น่องมาด้วย ตอนนี้ก็จะมืดแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านของเราก่อนดีกว่า เกมนี้ก็สนุกนะ เพิ่งเปิดตัววันนี้วันแรก แล้วก็ ส่วนระบบAndroid อาจจะมีปัญหาช่วงแรกๆนะ แต่ว่าถ้าเป็น iOS อะสามารถเล่นได้เลย แล้วก็เป็นภาษาไทยด้วยนะ แต่ของเราไม่รู้ว่ามันไปตั้งค่าอะไรยังไง มันถึงเป็นภาษาอังกฤษนะ แล้วเราก็ไม่สามารถแบบจะแปลภาษาอังกฤษได้ เพราะเราก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราจะกลับเข้าบ้านกันก่อน เพราะว่าตอนนี้มันมืดแล้ว ไป อันนี้ก็จะเป็นถนนนะคะ ถนนเปลี่ยวๆ ก็จะมีคนเดินไปเดินมา เข้าไปแล้ว เดี๋ยวเราไป นอนในบ้านของเราก่อนนะคะ ในบ้านก็จะเป็นบ้านแบบนี้ คลิกที่ประตูเข้าไป แล้วข้างในบ้านนะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นกล่องเก็บของของเรา ถ้าเรามีของสำคัญแล้วก็มาเก็บไว้ก่อน เห็นปะ แล้วก็จะมีแบบทำกับข้าวได้ด้วยนะ วิธีการทำกับข้าวคือเราต้องไปหาเสบียง อย่างเช่น เราจะทำขนมปังเนี่ย มีอะไรบ้าง เราก็คลิกเข้าไปดู อ้าว คลิกยังไงวะเนี่ย มันคลิกได้นะทุกคน แต่ว่า แป๊บหนึ่งนะ เมื่อกี้มันยังคลิกได้อยู่เลย อ่ะ ไม่เป็นไร เว้นไว้ก่อน แล้วก็ตรงนี้นะ ก็จะเป็นแบบว่าถ้าเราจะอัปเกรดบ้านอ่ะ เราต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้าง ซึ่งมันก็หายากมากเลยนะ แล้วก็เข้าไปนอนหลับกันก่อน นี่มีเสียงไก่นะคะทุกคนตอนเช้า อ่ะ ตอนนี้นะ เลือดของเรามันก็จะหมดใช่ไหม เราก็จะไปฮีลเลือดก่อน ซึ่งวิธีการฮีลเลือดเนี่ยมันก็มีหลายวิธีเหมือนกัน ก็อย่างเช่นแบบกินอะไรเข้าไปอะไรเงี้ยนะ แล้วก็หรือไม่เราก็เข้าไปที่หมู่บ้านแล้วก็เราจะไปหานางพยาบาลกัน เขาก็จะช่วยฮีลเลือดให้เราได้ ในทุกๆวันนะ ตอนนี้เรากำลังตามหาไม้อยู่นะทุกคน เราก็จะต้องถือขวานไปก่อน มาแล้ว ตรงนี้นะเป็นประตูร้านแรกอาจจะเป็นพวกร้าน กิฟต์ช็อปนะ แล้วก็จะเจอนางพยาบาลด้วย เดี๋ยวเราดูคนแรกก่อน คนแรกนะคะ ชื่อชลลี่ ชลลี่ขายอะไรบ้าง ชลลี่ก็จะขายพวกยา พวกอาหารสัตว์นะคะ นี่มันจะมีอาหารสัตว์ด้วย แต่ว่า เรายังไม่มีสัตว์นะ เดี๋ยวเราไปหาคนนี้กันดีกว่า เจ๊หญิงนะคะ เจ๊หญิง อ่านว่าหญิงหรือเปล่า เจ๊หญิงนะ อ่ะ เห็นไหมว่ามันจะมีเครื่องหมายบวกอยู่ตรงนี้ เนี่ย เครื่องหมายบวกอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็กด ฮิวไป เห็นไหม เลือดเราก็จะขึ้นสูง ขึ้นเยอะขึ้น อ่ะ ทุกคนเห็นหน้าเราไหม นะ เราไม่ได้แต่งหน้าด้วยประเด็น เนี่ย เราก็จะ ไป ไปกัน ตรงนี้นะ เชฟจอย เชฟจอยขายอะไรบ้างเราไปดูกัน นี่เขาก็จะถามนะ โอ้ what do you want to eat เขาถามว่า ต้องการกินอะไรไหม Do I have something that you like ไปดูกัน เขาบอกว่าเขาต้องการดอกไม้1ดอก ดอกไม้1ดอกใช่ไหม ได้ เดี๋ยวเรามานะ เดี๋ยวเราไปตามหาดอกไม้กับไม้กัน คือเหมือนเล่นตอนแรกอะ เราเจอดอกไม้อะที่ในป่า ที่เขียนว่าวูดอะนะ ไม่ได้แต่งหน้านะทุกคนแบบว่าเล่นดึกแล้วอะ หน้าก็จะโทรมๆหน่อยนี่ไง วูด เข้าไปกัน ก็คือเข้าไปในป่านั่นเอง ในป่าก็จะมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะ นี่เราสามารถทำบุญด้วยนะ นี่ขึ้นไอคอนพระใช่ไหมเนี่ย แล้วเราก็คลิกตรงไอคอนเนี้ย เห็นปะ รูปมือไหว้อะ แล้วก็คลิกเข้าไป เราจะถวายอะไรกับพระ ถวาย เห็ดละกัน แล้วก็ให้ของขวัญพระไป เห็นปะ ให้ของขวัญพระได้ บอก สาธุนะทุกคนทำบุญ <laughs> เสร็จแล้วนะ แล้วก็จะมาหาดอกไม้ใช่ไหม นี่ วิธีการกระโดดนะทุกคน ก็กดที่ปุ่มนี้นะ ก็คือกระโดด ไปกัน โอ้ย ไม่ใช่ ตรงนี้เป็นถ้ำนะ ข้างในก็จะมีแบบพวกซอมบี้อะไรอย่างเงี้ย อยู่ข้างใน แต่ว่าเรายังสู้ไม่ได้นะ เพราะว่าเราไม่มีเกราะป้องกันอะไรเลย นี่ค่ะทุกคน Snail หอยทากนะทุกคน แต่มันสู้ไม่ได้ มันต้องเปลี่ยนเป็นมีด ก็คือคลิกเข้าไปที่กระเป๋า แล้วก็คลิกที่รูปมือนะ มันก็จะเปลี่ยนเป็นมีด แล้วก็ใช้มีดแทงจะดีกว่า ไอ้ แบบนี้นะ ไม่ตายสักที เราจะตายซะก่อน เนี่ยมันยังกัดเราอยู่เลย เราก็คลิกไป เห็นปะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาดอกไม้กันก่อนนะ คือเข้าไปในป่าก็ลึกอยู่พอสมควร จะเป็นรูปแบบว่ารูปต้นไม้อะ อุ้ย เราเจอหมูป่าอีกแล้ว เดี๋ยวเรารีบไปก่อนนะ คนนี้คือใคร อุ๊ย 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 คลิกเข้าประตูไปก่อน ตรงแถวนี้มีดอกไม้หรือเปล่า แต่ว่าเราเคยได้ดอกไม้ไปแล้วนะ เราต้องมาหาก่อน เดี๋ยวขอย้ายมุมกล้องแป๊บนึงนะ มันบังนาฬิกาเรา เฮ้ย ตัวอะไร อุ๊ย มีเสือด้วยทุกคน อ้าว ตายเลย ตรงนี้มีเสือด้วยนะ เนี่ยพอเราตายแล้วเราก็จะกลับไปที่จุดเริ่มต้นก็คือบ้านของเรานั่นเอง อ่ะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะ อากาศก็ 20 องศาเย็นสบาย แล้วก็อาจจะมีฝนนะคะ 5% โอ้ย มันนั่งอยู่แล้วก็กดให้มันลุกขึ้น เราก็นอนก่อนละกัน เริ่มต้นวันใหม่ เช้าแล้ว ตื่นขึ้นมาจ้า เราก็จะเข้าไป เช้าแล้ว บ้านเราก็จะรกมากนะ แต่แถวเนี้ยมันก็จะแบบปลูกพืชได้นะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ซื้อเสียม ซื้อจอบมาไว้ขุดนะทุกคน เราก็จะเก็บใบไม้ไปขายกันดีกว่า เก็บหญ้า เก็บหญ้า ไม่ใช่เก็บใบไม้นะ เก็บหญ้า เฮ้ย นี่แทงทีละ2ต้นเลย เนี่ยแถวเนี้ยมันก็จะสามารถแบบปลูกพืชได้นะ แถวบ้านเราอะไรเงี้ย วันนี้ก็เป็นวันที่ 13 แล้วนะคะ วันที่ 13 ในเกม ซึ่งเวลามันก็ผ่านไปเร็วมากๆเลย แล้วบางทียังไม่ทันได้ทำอะไรเลย ก็คือมืดอีกแล้ว ก็คือต้องกลับมานอนอีกแล้วนะทุกคน อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะ เดี๋ยวเราเข้ามาตรงนี้นะ ที่เขียนว่าตลาด ตอนนี้ก็สายแล้วนะ ช่วงสายแล้ว เพราะว่า 9 โมงแล้วนั่นเองนะ <laughs> เออว่ะ อ่ะ ไปต่อ เดี๋ยววันหลังจะแต่งหน้ามาเล่น แต่ว่าตอนเนี้ยลองทดลองไง รถอยู่ที่ไหน เราไปตามหารถกันดีกว่า ซึ่งเราเคยได้รถมาแล้วนะ แล้วเราก็ดันขายไปแล้วอ่ะ เราไม่น่าขายเลยเนี่ย ทุกคนเวลาเข้าไปแล้วมันก็จะมีเสือมีอะไรเนี่ย เราก็มาช่วยให้ทหารมันช่วยเราก็ได้นะ พี่คนนี้เขามีปัญหาอะไร พี่ชาวป่า เราสามารถขายของให้เขาได้นะ เดี๋ยวเราเดินไปต่อนะ เขาบอกว่า กระเป๋าเรามันเต็มแล้ว หญ้าเยอะมากเลย เอาเราไปขายก่อนไหม เนี่ยเห็นไหมทุกคนมันคือกระเป๋ามันเต็มแล้วมันก็จะเดินช้า เนี่ยเราก็มาขายก่อนได้ ขายให้เขาก่อนนะ 84 โห ได้ต้นละบาทเองเหรอ ถูกจัง อุ๊ย ขายนี้ไปด้วย ขายนี้ไปด้วย อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะ ว่าดอกไม้เราจะอยู่ที่ไหน แต่เราเคยเจอแล้วนะดอกไม้อ่ะ ว้าย เจอหมูอีกแล้ว เราต้องล่อหมูไป ล่อหมูไป ซึ่งตอนนี้พลังงานเราอ่ะจะหมดแล้วนะทุกคน ก็คือเราลืมหิวเลือดมานั่นเองนะ เราต้องไปหิวเลือดก่อน นี่เรามีทหารคอยช่วย แต่เราก็รอเห็นปะ นี่ก็ช่วย นี่ช่วยช่วยช่วย อุ๊ย เราได้อะไรเนี่ย ก้อนหินเหรอ เฮ้ย เราได้อะไรมาเนี่ย เราได้อะไรมา เดี๋ยวเราไปดูกันนะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะว่าเราได้อะไรมา ก่อนอื่นเราไปหิวเลือดก่อน แต่ก็จะมืดอีกแล้ว มีคนมันถามเข้ามาว่าให้เลือด เอ้ย ให้อาหารไก่ยังไง คือเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันให้ยังไงเหมือนกันนะ เราก็เพิ่งลองเล่น แต่ว่าลองถาม farmer นี่ farmer ได้ไหม นี่ไม่ใช่ soldier มันไม่ถาม เนี่ย เขาก็ขายเมล็ดพันธุ์นะทุกคน แต่ว่าไม่รู้เขาให้อะไรยังไง ออลลี่ฟิต โอ้ยไม่ได้อะ หาปลาไม่ได้ ภารกิจเราเยอะมากนะ เราวิธีการเอาอาหารปลาออกก็คือตัวนี้ ยกเลิกภารกิจนะ โอเค เสร็จปุ๊บ เราจะทำอะไรนะ เราจะขายของใช่ไหม ขายให้ใครดีอะ พ่อค้า คนนี้ไหม คนนี้เขาขายเนื้อสัตว์ได้นะ เนื้อสัตว์8 โอ้โห น้อยจัง ยังไม่ขายดีกว่า นี่ไงฟิต 5 ตัว ซื้อไม่พออีก ไม่เป็นไร เข้ามาโรงพยาบาลจ้าหาพี่หญิง หิวเลือดก่อน จะสังเกตว่าเย็นอีกแล้วนะทุกคน ก็คือแบบไม่ทันจริงๆ เข้าป่าไปก็คือแป๊บเดียว ก็ออกมาอีกแล้ว ดูกระเป๋าเราหนักๆนะ เราเอาไปเก็บก่อนไหม <laughs> ไปเก็บในบ้านก่อนนะ มันน่าจะซื้อกระเป๋าได้นะ มันจะมีให้ซื้อกระเป๋าอยู่ ไป ไปกัน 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 เก็บใช่ไหม เก็บได้เยอะไหม อีก4ช่อง งั้นเราเก็บไอ้ตัวนี้ไว้ก่อนนะ หินปะ สโตน หินดำ เฮ้ย แต่ไอ้ทำกับข้าวเนี่ยมันดูได้ นี่ไง นี่ไงว่าเราต้องมีอะไรบ้าง นี่ไง นี่นะ คลิกไปที่ตัวตรงนี้ ต่อ มืดแล้ว เราขอนอนก่อน เอ เอ เช้าแล้ว วันที่14แล้วนะทุกคน แบบเร็วมาก คิดว่าประมาณ 5 นาทีอะ 5 นาทีก็คือหมดวัน 5 นาทีก็คือหมดวัน คือเวลามันหมุนไปแบบเร็วมากๆ สรุปแล้วคือดอกก็ไม่ได้นะ ปลาก็ไม่ได้นะทุกคน ไม่มีอะไรที่ได้มาเลยสักอย่าง เราไปดูกันดีกว่า ก็เข้าป่าไปอีกครั้งหนึ่ง ไปกัน ไปกัน นี่นะ เข้าป่าไปเลย ไป เนี่ยเราจะได้ตามหาไม้ไหม ก็เจอหมูป่า อุ๊ย เราหิวข้าวนะทุกคน เราต้องกินข้าวก่อน กินโทเมโต้ เต็มแล้ว เก็บเห็ด เก็บเห็ด เก็บเห็ดไว้กิน เนี่ยเราไม่ถึงไม้สักที เพราะเราเจอหมูป่านี่แหละ แต่ดอกไม้มันมีจริงๆนะ ไปยังหมูป่า โอ้ย มาอีกแล้ว เจออีกแล้ว โอ้ย เดินช้าจัง จะทันแล้ว อีหมูป่าเองเนี่ย เข้าหลบเข้าตรงไปตรงนี้ก่อน เฮ้ย พอยังชั่วออกมาดิ ในถ้ำก็จะมีเป็นซอมบี้อะโดน เนี่ยแถวนี้มันมี ต้นไม้เราเคยตัดไว้อยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอ หายไปไหนแล้ว มีแต่บานาน่าที หายไปไหนแล้ว ตัดไม้ก่อนนะ เนาะ ไม่น่าขยับเลย ร่วงลงมาแล้ว ก็ตัดต่อได้อีก สับไปอีกเรื่อยๆ ต้นไม้ไม่แน่ใจนะว่าแบบ7วันแล้วมันจะงอกครั้งหนึ่งหรือเปล่า แต่ใช้เวลาสับนานมากเพราะว่า ขวานเรา นี่ไงไม้เราเจอแล้ว โอเค เนี่ยมันหนักมากเลย เนี่ยก็เลยต้องเอาไปอย่างนี้แหละ ขอดูก่อนนะ ไอ้นี้โอเค คือตอนเนี้ยมันหนักจนแบบกระเป๋าเราเต็มแล้ว เราเอามาฝากไว้ตรงนี้ก่อนได้ไหม เอานี้ไปขายดีกว่า ขายใบตอง เอ้ย อย่าเพิ่งรับภารกิจนะ ขายของก่อน เฮ้ย ใบตองขายได้เยอะนะ อันละ10บาท เปลือกอันนี้ขายได้อันละ5บาท ไม่เป็นไร ขายไปก่อน ตัวเบาแล้ว อ้าว ไม้เราหายไปไหนแล้วล่ะ ไม้เราได้แค่อันเดียวแล้วเหรอ ตัดต้นไม้ไปตั้งหลายอัน มีประตูอยู่แถวนี้อันนึงอยู่ไหน นี่ไงดอกไม้ อ่ะ เก็บดอกไม้ก่อน เฮ้ย หมูป่ามาพอดีเร็วๆ ไป ไอ โอ้โห หมูป่ามาทีเดียวสองเลยทุกคน จะหนีทันไหมเนี่ย ไปเลยเร็วๆ มืดแล้วด้วย นี่ข้างในนี้นะ มีซอมบี้ โอ้โห ไม้เราได้แค่อันเดียวเอง เมื่อกี้กระเป๋าเราเต็มอะ แล้วมันก็หายไปหมดเลยอะ เสียงหมูป่า เสียงหมูป่า ไป เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> อ่ะ ร้านแรก ทำภารกิจก่อน ได้ดอกไม้มาแล้ว ให้ใครนะ ชลลี่ปะ เปิดดูสิ ชลลี่ โอเค ชลลี่นะ ต้องทำยังไงเอ่ย โอ้ เซฟเว็บไซต์ ไม่น่าจะใช่ เชฟจอย back to save joy ออกประตู เชฟจอยอยู่ไหน เชฟจอย อยู่ตรงนี้ปะ เปิดประตูเข้าไปดูสิ วันนี้เราจะกลับบ้านดึกหน่อยนะ อ้าว เชฟจอยอยู่ไหน ขอดูก่อน นี่ไง อ๋อ ไปต้องไม่ใช่ชลลี่นะ ต้องไปหาเชฟจอยคนไหนอะ เอาก่อน ไม่ใช่ร้านนี้ก็ต้องไปร้านอื่น ไปกันนี่หรือเปล่า ประตูอยู่ไหนอะ เอ้า ไม่ใช่ เอ้า แล้วเชฟจอยอยู่ไหนอะ มันมีโหลดด้วยเนาะ ไปดูเชฟจอยกัน เชฟจอยอยู่ไหน ไม่ใช่อยู่แถวนี้หรอ?
อันนี้มันก็จะยากนิดนึงนะ แบบ เราไม่รู้ว่ามันต้องไปทางไหนอะ แล้วเราก็แบบจำไม่ได้ว่าเราต้องไปส่งใคร วันนี้จะหา เชฟจอยให้เจอ ซึ่งนี่ไง อ้าวไม่ใช่ เชฟจอยอยู่ไหนไม่รู้ เนี่ยเรากลับบ้านก่อนละกัน ฝนตกทุกคนรีบกลับบ้านเร็วๆ เอ้ยมีเสียงฟ้าร้องด้วยอะ เก๋สุดนี่ตั้งแต่เล่นมาก็คือเจอฟ้าร้องนะ แล้วก็มีฝนตก แต่ซึ่งไม่ได้ตกที่บ้านเราจ้า ตกในหมู่บ้าน แบบโสด ไปกันเถอะ ตัวละครชื่อสมยอมนะ <laughs> ไม่รู้ว่าคิดได้ไง ก็ต้องไปงั้นแหละ อ่ะ นอนก่อน ไว้เดี๋ยวค่อยมาเล่นให้ดูใหม่นะ บ๊ายบาย